มียางอยู่นั่นแหละ
สวัสดีค่ะ อัปเดตนะคะ เพราะว่า สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ อะไรวะ เขาแหลมย่านะคะทุกคน ตอนนี้อยู่จังหวัดระยอง คือ ตอนนี้คือหนูรอไอเขาเรียกอะไรเช็คเช็คอินโรงเช็คอินโรงแรมใช่ไหม มันไม่ใช่โรงแรมเป็นรีสอร์ทเออนั่นแหละ เฮ้ยเขาเรียกอะไรช่างมันเถอะเดี๋ยวค่อยไปดูกันอีกรอบหนึ่งตอนที่เราไปแล้ว เพราะว่ามันให้เช็คอินตอนบ่ายสองครึ่งตอนนี้มันเพิ่งจะกี่โมงเอง มันเพิ่งจะสิบเอ็ดโมงทุกคนยังไม่ได้เที่ยงเลย เดี๋ยวเราจะมารีวิวหอยเราก่อนนะคะว่าเราไปทำอะไรบ้าง เราไปเก็บเฮ้ยแม่งพูดไม่รู้เรื่องเลยนี่แหละคือ อันนี้ตัวแรกเป็นแค่กาบหอยธรรมดานี่แหละ แต่ว่าเนี่ยเริ่มเป็นตัวแหละ น่ารัก แต่มีอันนึงที่แบบว่าภูมิใจนำเสนอมาก อันเนี้ยเป็นปะการัง คือน่ารักสุดๆอ่ะ คือใครเห็นเราก็ต้องใจละลาย ใช่ไหมคนดูได้อะไรจากคลิปนี้ปะไม่ได้ แล้วเราได้อะไร ได้ความสุข คืออยากจะมานั่งเฉยๆอ่ะ แล้วก็มีคลิปไปลง YouTube ตัวเอง คือมันน่ารักมาก น่ารักจนแบบเห็นคนเดียวไม่ได้ เข้าใจป่ะก็เลยแบบ สภาพมงมือดำหมด ไปนั่ง ไปนั่ง ไปนั่งตากแดดแล้วก็ไปไปนั่งเก็บมา แต่ว่ามันสวยจริงๆ คือจะให้ดูบรรยากาศ ไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ถึงที่พักแล้วนะคะ คือตอนเนี้ยหน้าหยีมาก เพราะว่าขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วก็ใส่หมวกกันน็อกใช่ไหมแล้วทีเนี้ยหน้ามันอยู่ในหมวกกันน็อกอะค่ะทุกคนแล้วทีเนี้ยมันแบบ มันร้อนอะ และแดดก็ร้อนมาก แต่ว่าที่พักสวยมาก แต่ว่าเราไม่ได้พักในกระโจมนี้นะคะ เพราะว่างบไม่ถึง แต่ว่าฟิลดีมากมันติดมันติดกับไอ้ทะเลเลย เดี๋ยวจะพาเดินไปดูนะคะเฮ้ยสวยอะตื่นเต้นอะคือแบบว่ามันสวยมากทุกคนดูดิ อันนี้ก็จะเป็น รับรองนะคะ ใหญ่มาก โอเค คุ้มค่าที่แบบว่าจองที่พักมา ถึงประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็เช็คอินเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่เขาก็ กำลังจะพาไปที่ ห้องพักที่เราจองไว้ โอเคได้ถึงแล้ว เดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกรอบนึง โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ถึงที่พักกันแล้วนะคะ พี่เขาเพิ่งพามาเดิน survey หนึ่งรอบ โอเค ห้องพักก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคน แสดงว่ายุงเยอะแน่ เพราะว่ามีไม้ตียุงให้ด้วย ก็ มีประมาณนี้ แล้วก็มีตู้เย็น แต่ถาม แต่เอาดีๆอ่ะทริปไอ้นครนายกอ่ะห้องสวยกว่า <laughs> อันเนี้ยหนูไม่แน่ใจว่ามันจะร้อนหรือเปล่า เครื่องดื่มอะไรเขาก็จะมี แอลกอฮอล์อันนี้มันต้องซื้อ ถ้าแบบเรากินใช่ป่ะ อันดับแรก สวัสดีค่ะ ตอนนี้หนูก็ไม่รู้ว่ามันชื่อหาดอะไรนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยมันอยู่ใกล้ที่พัก ลมแรงมาก ผมหนูแบบกระเจิง เราก็แวะมากินข้าวนะคะทุกคน แต่ว่ามันอยู่ใกล้ๆที่พักเรามากที่สุดในโลก เพราะว่าเราเพิ่งไปเดิน ชายหาดมา เขาเรียกชายหาดเปล่าวะ ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่า ก็ดี ก็ feel แต่หนูรู้สึกว่าหนูน่าจะไม่เหมาะกับทะเล <laughs> หนูน่าจะเป็นเหมาะกับเข้าป่าเข้าดงเข้าเขาอะ หนูว่ามา feel นี้มันน่าจะไม่ feel มันน่าจะไม่ มันจะไม่ใช่แนวอะ มันไม่ใช่แนวของชายอะ รู้สึกแบบ แต่ถามว่าสนุกไหม สนุก สวยไหม สวย แต่ นั่นแหละค่ะทุกคน อืม โอเค เดี๋ยวของกินมาแล้วจะถ่ายอีกรอบ หนูก็มาบ่น หนูก็มาบ่นบ่น เฉยๆ โอเค ตอนนี้ข้าวมาแล้ว อันนี้เป็นข้าวกะเพราทะเลนะคะทุกคน แล้วก็ไข่เจียวสุก เพราะว่าหนูไม่กินไข่ดิบ ปกติคนเราจะกินไข่ดาวไม่สุกใช่ไหม แต่ว่าหนูไม่กิน หนูจะกินไข่ดาวสุกๆ มันก็แล้วแต่คนนั่นแหละ แต่ว่าหนูกินไข่สุก กินข้าวก่อนนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเดินดูตอนเย็นอีกรอบหนึ่ง หรือว่าไม่เดิน ไม่รู้เหมือนกัน แต่กินข้าวก่อน โอเค กินข้าวเสร็จแล้วนะคะทุกคน ตอนเนี้ยคือหนูอะอยากไปตลาดมาก เพราะว่าอยากไปดูเสื้อผ้าสุดๆ แล้วก็ถามแม่ๆเขา แล้วเขาก็บอกว่าตลาดนัดอะมันมีประมาณอีกประมาณห้ากิโล ก็น่าจะไปถึงนะคะ โอเค go ตอนนี้เราก็กลับมาที่พักแล้วนะคะ เพราะว่ามันไม่มีตลาดอะ ความเป็นจริงอะ คือที่นี่มันไม่ค่อยมีอะไรเลย เอาง่ายๆ ที่เที่ยวหนูก็รู้สึกว่า มันก็ไม่ได้เท่าไหร่นะ หรือหนูไม่ได้ หรือหนูไม่ได้เจอที่แบบว่ามันสวยมากกว่านี้ หรืออาจมันจะไม่ใช่แนวจริงๆอย่างที่หนูพูดก็ได้ แต่ว่าที่พักอะสวยนะ ตอนนี้คือแบบว่าแสง เขาเรียกอะไร ตะวันมันกำลังจะตกดิน ที่พักของเราอะมันติดกับทะเลมาก อันนี้คือเรากำลังจะเดินไปกันนะคะ ได้ยินเสียงไหม เสียงคือจั่งอยู่บ้านนี่ล่ะ เว้าไปเว้ามาก็บ่ต้องเว้าดอกเนาะ เว้าไทยอะ เว้าอีสานก็ได้ คันเว้าอีสานซุคนก็ต้องฟังให้มันรู้เรื่องเด้อ เพราะว่า เพราะว่าอาจสิได้มาเป็นเขยอีสานก็ได้ ฟังเสียงนกร้อง ฟังเสียงแมงร้อง คือแบบดีอะ เดี๋ยวสิพาย่างไปทะเลกัน ไปย่างเบิ่งนำหาด แต่ว่าก็บ่ได้อยากเว้าเสียงดังดอก เพราะว่าเขาเจ้าเพิ่นน่าจะอันนี้กัน พักผ่อน เหี้ย สวยเกิน ใน ไอ จี ไม่ได้เห็นนะคะ มันต้องมาดูใน YouTube นะคะ แต่ภาพอะมันน่าจะแตกๆอยู่แหละ แต่หนูเข้าใจอยู่ เอาลืมตัวว่าจะเว้าอีสานเนาะ เป็นทางที่เราย่างมาตอนแรก เพราะว่าเราสิย่างไปทะเลกัน เชี่ย สวยเกินว่ะ ขอโทษนะที่พูดคำหยาบ ทุกคนอาจจะอยู่กับหนูได้ไหม ใช่อะไรถ่ายรูปอยู่ ทุกคนมันสวยมาก สวยมากจริงๆ สวยเกินอ่ะ ทุกคนดูหลังหนูดิ เชี่ย กล้องแบบโคตรจะสู้อ่ะ เฮ้ย เราอยู่กันตรงนี้นานมากเลยนะ อุ๊ย งามแฮงอ่ะ แบบงามอ่ะ ปกติอ่ะบ่เคยใส่เสื้อผ้าแบบนี้เลยนะ ที่แบบว่าเวลาเที่ยวอ่ะ เชี่ยบรรยากาศดีจัดเลยอ่ะ เอาจริงๆอ่ะ ไม่ต้องไปหาที่เที่ยวแบบไกลๆเลย คือหม้องพักหม้องเนี่ยคือแบบจบเลยอ่ะ แบบสวยอ่ะ เชี่ยเกินไปปะ ซุคนแบบต้องเว้ากับต้องต้องฟังพาเว้านะตอนเนี้ย เพราะว่าพาเว้าไปเรื่อยแฮง แสงในวิดีโอมันอาจสิบ่ชัดแหน่เด้อ เพราะว่ามันมืดแล้ว แล้วก็บ่มีไฟพร้อม เดี๋ยวสิอินเสิร์ตเสียงทะเล แค่แบบเสียงทะเลที่บ่แม่นที่บ่แม่นเสียงพาเว้าให้ฟังนะ ตอนนี้เราก็กลับมานอนแล้วนะคะทุกคน เพราะว่าเราก็ไปนั่งอยู่ ไอเขาเรียกอะไรวะ move on พูดอีสาน ก็คือแบบว่าไปนั่งอยู่ ข้างทะเล เออ <coughs> ก็ไปนั่งแม่นบ่ก็แบบบรรยากาศฟีลฟีลอ๋อ ก็เพิ่งเข้าใจแล้วแบบแบบปกติอะ เคยไปเที่ยว แต่ว่าตอนนั้นน่ะไปงานพัทยาเป็นเป็นงานเขาจุดพลุ เออ โอเคเว้าต่อก็คือว่าตอนนั้นน่ะไปงานพลุพัทยาแม่นบ่ ของปีนั้นน่ะไปอยู่สองรอบ แต่แบบว่าคนมันหลายแรงอะ มันแบบบ่มัก ปกติอะเป็นคนบ่มักเที่ยวทะเลอยู่แล้ว แต่ว่าตอนนั้นน่ะไปเพราะว่าไปเที่ยวเฉยเฉย เออ นั่นแหละ แล้วก็แบบว่าบ่ค่อยมักปานใดเพราะว่าคนมันหลายเนาะ แล้วทีนี้ก็นั่นล่ะก็บ่มักเป็นคนบ่มักเที่ยวทะเล ส่วนมากอะคันแบบเที่ยวอีหลีแบบเที่ยวได้เที่ยวเป็นฟีลแบบเที่ยวจอยจอยอะ ส่วนมากอะสิแบบเที่ยวเป็นป่าเป็นเขาแบบนั้นสิแบบว่าสิมักกว่า แต่คันแบบเป็นเที่ยวแบบทะเลบ่ค่อยจอยปานใดเพราะว่าคนมันหลาย แต่แบบว่าตอนแรกที่จ่มจ่มไปแม่นบ่ว่าเอ้ยมันบ่มีอิหยังแต่ความเป็นจริงอะทะเลมันก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่แบบว่าเฮ้ยมันก็สงบนะ เข้าใจบ่ที่แบบว่าคนบ่หลายอะเอ้ยมันก็แบบได้บรรยากาศมันก็ฟีลคือกันอิหยังแบบเนี้ยนะ นั่นแหละ ก็ดี Good night <laughs>
Morning ค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็ตื่นแล้วเราก็แต่งตัวแล้ว เพราะว่ากำลังจะไปถ่ายรูปตอนเช้ากันนะคะ เพราะว่าถ้าจะไปถ่ายที่อื่นอะนั่นแหละมันถ่ายยากแหละจังหวะเนี้ยคือโอเค เชี่ยสวยมาก
ค่ะขึ้นมาทางนี้ Hi เซ็นเหลือเกิน